สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวรถพ่วง รถบรรทุกครับ มาใส่ไส้ครับเมื่อนี้อยู่ทางไอ้ เขตอำเภอมหาชนะชัยครับ จังหวัดยโสธร ทางเขามา ก็ได้ถอยเขาครับมุ้ยมองกลับรถ ถอยเขายาวไปพุ่นแล้วค่อยขึ้นตาสั่ง แล้วถอยเขามาเอาซ้ายนี่อีก ปกติมันก็มีหมองกลับรถอยู่ครับน้ำท่วมน้ำบ่ลง ดักดอยแมคโคร ดูซ่าน ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ ครับ สายหยาบ แมคโครขั้นเติม ใส่น้ำหนักปกติครับ ตอนนั้นเป็นตัวดูดทรายขึ้นมาครับ น้ำพุ่งขึ้นมา แมคโครก็ไปโกยขึ้นมาไว้ให้มันแห้ง เอาคลิปนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวขยับรถก่อน เอาบรรยากาศการทำงานมาฝาก เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ ทรายเปียกได้หัวหน้า ลูกพันบาทเนี่ย เพิ่งใส่ออกมาจากท่าทรายครับ